ต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้สี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับสู่แฉสดๆครับโอ้โห
ทำไมอ่ะ
4 ทุ่ม 28 นาที
เลข
ครับผม
กลับมาเจอกัน
สวยงามมาก
ท่านผู้ชมฮะตอนนี้คนติดตามข่าววันนี้มีไฟไหม้
ฮะ
ค่ะ
2ที่
ครับ
อืม
ที่หนึ่งเป็นที่ตรงโชคชัย
ถูกต้อง
ใช่
4 เป็น
เมื่อช่วงบ่าย
โรงงานไม้กวาด
ถูก
ใช่ครับ
อีกที่หนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นเซ็นทรัลเวิลด์
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
เอาอย่างนี้วันนี้พิเศษสุดๆแฉจะไม่เล่าข่าวด้วยตัวฉันเอง
ครับ
ค่ะ
เอานักข่าวมืออาชีพมาเล่าเลยหรือกัน
จริงเหรอ
ฮะ
ฮะและคำถามแน่นอนเดี๋ยวเสร็จนี้ขอต้อนรับคุณจัดจากช่องวันฮะ
ใครวะหน้า
โอ้โห วันนี้เขามีคิวมาด้วย
อ๋อได้แล้วพี่ตั๊กสวัสดี
สุดยอดฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
พี่จ๋า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยคิดถึงคิดถึงนะสวัสดีครับ
เออวันนี้พี่ไม่ใส่วิกมาจัดรายการเหรอคะ
ไม่ได้ใส่ครับ
โอเค
วันนี้มาแบบเป็นตัวเอง
เป็นตัวเองหน่อยค่ะพี่ขา
ครับ
เคยทำงานด้วยกันมาก่อน
เคย
เคยเจอกันเรื่อยๆครับ
นะฮะ ถูกต้อง
คุณจัดก็เคยเกือบจะมาอยู่เอไทม์แล้วด้วยฉันจำได้
ใช่ครับเกือบแล้ว
เกือบจะมาจัดแฉแต่เช้าเนี่ยแหละ
ใช่
อืม
คุณนกเนี่ยแหละเป็นคนเอามากับคุณตัง
ใช่
อ่าฮะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นเรา cast ปุ๊บดวงคุณดีฮะที่คุณยังไม่ต้องมาจัดแฉแต่เช้า
ไปอยู่ GTH เหรอ
เพราะตอนนั้นคือเราตอนกิตศรีภูมิเศรษฐ์ไป
อ่า
เราก็ cast พิธีกรทั่วราชอาณาจักร
ใช่
อ่าฮะ
ครับ
ปรากฏว่าหยุดดีกว่า
อะไร
ซึ่ง
ทำไมอ่ะ
แล้วปัจจุบันนี้ใครจัดบ้างอ่ะ
ก็มีหนูไง
ก็มีหนูไง
เออ
สองคน
สับเปลี่ยนกันไป5 วันเลยจ้ะ
เคลียร์
เดี๋ยววันนี้เราได้รู้จักกับคุณจัดแบบตัวตนวันนี้
จ้ะ
ครับ
ข่าวเฮ้ยมันเป็นข่าวไฟไหม้มันเป็นช่วงเมษายนที่บอกว่ามันมีข่าวไฟไหม้เกิดขึ้น
คือ ฮะ ต้องขอดูนะดูโพยนะ
ฮะตามสบายเลย
เชิญครับเชิญ
ครับเพราะว่า ตอนผมรายงานข่าวเย็นอยู่เนี่ยนะครับ ต้องอัปเดตข่าวไฟไหม้ตอนต้นรายการกับตอนจบรายการเพราะว่าไฟเนี่ยเพิ่งเริ่มไหม้
ค่ะ ค่ะ
ตอนที่ผมจัดรายการข่าวเย็นอยู่ 4:30 นยังไม่ไหม้จัดไปกลางรายการมันเริ่มไหม้
อ่า ใช่
แต่พอจะจบรายการตอน 6 โมงเนี่ยปรากฏว่าต้องอัปเดตอีกทีนึงคือตอนนั้นยังไม่ชัดว่าต้นเพลิงมาจากไหนแต่ว่า
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้สรุปแล้วนะครับ
เรียบร้อย
รองโฆษกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยบอกว่าต้นเพลิงนั้นมาจากรถยนต์ที่จอดอยู่ภายในบริเวณโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์ราชประสงค์
ฝ
ไว้
ใชั่
งโร่งแรม
ดังนั้นคือมาจากรถยนต์
รถยนต์นะฮะ
ที่จอดอยู่ที่ที่จอดรถของเซ็นทาราแกรนด์
ฮะ
แล้วจากนั้นมันก็พุ่งขึ้นไปตามท่อเราเลยเห็นเปลวเพลิงเนี่ย
เออ
เป็นเขม่าสีดำ
มันลุกขึ้นมาที่ชั้น 8 ใช่ครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเป็นการสันนิษฐานเท่านั้น
อ๋อ
ครับ
รายงานผู้เสียชีวิตนั้น3รายแล้วก็เบื้องต้นนั้นบาดเจ็บกว่า10ราย
ฮะ
ครับ
ค่ะ
ผู้บาดเจ็บเนี่ยก็ส่งที่โรงพยาบาลตำรวจ
แยกกันไปฮะ
เพราะอยู่ตรงข้าม
แล้วก็
โรงพยาบาล
โรงพยาบาล
ใช่ครับ
จุฬา
จุฬา
ส่งโรงพยาบาลจุฬาด้วย
ค่ะ
ครับ
ฮะ
แต่ผู้เสียชีวิตตอนนี้จริงๆทราบชื่อแล้วแต่ว่าเอาให้แน่นอนก่อนดีกว่า
เอาไว้ก่อนเนาะ คือประเด็นที่คนเขาพูดถึงกันในวันนี้คืออย่างนี้จัด
ครับ
คนที่กระโดดลงมา
อื
ขนาดตัวเขาไม่ได้ใหญ่นะขนาดตัวเขาไม่ได้ใหญ่มากถ้าเป็นพวก
อ่า
ครับ
เรากระโดดนี่ คงนะ
แม่ไม่ต้อง
ดังอัก
วัดหรอก
อักเลยฮะ
ก็คงพื้นแตกตรงนั้นแล้วหนูว่า
คือคงเนี่ย คน กระโดดลงมาเขาบอกหลายๆคนบอกเฮ้ยทำไมใจมันถึงกล้าที่จะกระโดดลงมาขนาดนั้น
ใช่ใช่
เพราะว่าเขาบอกว่าเมื่อเห็นควันไฟปุ๊บแล้วอยู่ชั้น8เขาเลยตัดสินใจว่าเฮ้ยกระโดดลงมาเพื่อที่จะหนีแต่
ครับ
ถูก
ปรากฏว่าทะลุหมดเลยนะฮะแล้วก็เสีย
ครับ
มันทะลุไงตรง
ชีวิตคาที่เหมือนกัน
กับตรงเหมือนกับหลังคามันลงมาแรงมากมันก็เลยทะลุตกลงมาทะลุ
อ่าฮะ
ครับ
หลังคาอีกทีนึง
เขา
ครับ
แต่
อาจจะคิดว่ากระโดดลงไปเผื่อจะมีสิทธิ์รอด
ใช่ใช่อาจจะเป็นแบบ
แต่ถ้าอยู่ตรงนั้นเนี่ยคือ
คือยังไงก็ตายเพราะควัน
นั้น
สัญชาตญาณ
มันพุ่งออกมาเยอะมากแล้วก็คนก็สำลักควันแล้วตอนนั้นน่ะ
ถูกต้อง สัญชาตญาณการเอาตัวรอดต้องหนีออกมา
ครับ ใช่ครับใช่
เขาบอกว่าการจราจรติดขัดเลย
ติดขัดมากครับเพราะว่าตอนนี้ทุกเพจเนี่ยรวมถึงสำนักข่าวเนี่ยก็ประชาสัมพันธ์ว่าใครก็ตามที่จะขับรถไปแถวนั้นเนี่ยขอให้ออกดีกว่า
ฮะ
ครับ
ค่ะ
จะเข้าไปช้อปปิ้งจะเข้าไปเที่ยวนัดใครไว้ cancel ให้หมดเพราะว่าเจ้าหน้าที่ต้องการ space คือต้องการพื้นที่ในการจัดการ
ครับ
ค่ะ
กับเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้น
ฮะ
ค่ะ
ครับ
นี่แหละฮะนี่คนข่าวตัวจริงเขาจะเล่าข่าวกันอย่างนี้นะฮะ
ฮะฮะฮะ
ถูก
ข่าวที่คนติดตามกันมากที่สุดก่อนช่วงสงกรานต์โอเคละวันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งข่าว
ฮะ
ค่ะ
เราจะเห็นว่าเป็นไปได้ไงว่าไฟไหม้สองที่
ครับ
เออ
ใช่
ในสายข่าวก็บอกว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงแต่วันนี้ตามเพจต่างๆก็ได้บอกครั้งหนึ่งไฟก็เคยไหม้ที่เซ็นทรัลเวิลด์
ใช่
ถูก
ครับ
คนก็ถามว่าทำไมมันไหม้ที่เซ็นทรัลเวิลด์บ่อย
ต้อง
อืม
มีการไปขุดคุยถึงขนาดบอกอู้สมัยก่อนเนี่ยตรงพื้นที่ตรงนี้มันเป็นคำศัพท์เห็นไหมสายมูมาเร็วกว่าสายข่าว
ใช่ใช่ใช่
เขาแชร์กันเลยนะว่ามันมีเรื่องราวเกี่ยวกับ
ว่า
เขามีเรื่องเล่า
ว่า
มี story
ไสยศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องคนก็แชร์กันเยอะมาก
เมื่อ วันนี้คนแชร์กันเยอะว่าเมื่อก่อนตรงนี้เคยเป็นวังมาก่อนถูกต้องไหมฮะ
ครับ อ่าฮะ
ใช่
แล้วปรากฏว่าเขาก็เลยมีพระตรีมูรติอะไรงั้น
ครับ
แล้วก็พระ
สมัยนั้น
อืม
พิฆเนศอีกหนึ่งองค์
พระ นั่นแหละ
ใช่
อะไร
อ่าฮะ
ใช่
อย่างเงี้ยว่าเป็นเรื่องเล่าว่าคือทายาทเมื่อก่อนเจ้าของที่ดินตรงนี้เขาเคยสาปแช่งเอาไว้
อ่าฮะ
ครับ
ว่าจะต้องมีไฟไหม้ก็แปลกเหมือนกันว่าทำไมห้างเนี้ยถึงมีไฟไหม้หลายครั้ง
ใช่
ถูกต้อง
ไฟไหม้ คือต้นของตำนานเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยตรงพื้นที่เนี่ยเขาเรียกว่าวังเพชรบูรณ์
ฮะ
ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
วังเพชรบูรณ์เนี่ยมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่
ครับ
5คือเจ้าของวังเพชรบูรณ์เนี่ยคือพระราชโอรสของรัชกาลที่ 5
ฮะ
ค่ะ
ในหลวงรัชกาลที่5นะครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นพื้นที่ต้องคำสาปเหมือนที่พี่มดดำบอกจริงๆ
เออ เออ
คือไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามอย่างแต่ก่อนย้อนกลับไปก่อนจะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์ก็เป็น
ค่ะ
World Trade Center
อ่า
ใช่
อ่า
ก็เป็นของ อีกที่หนึ่ง
เตชะ
ใช่ครับอีกคนหนึ่งนะครับเสร็จปั๊บก็ย้ายมาเป็นของเซ็นทรัล
คนหนึ่งอ่ะโอเคฮะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็ดูเหมือนว่าจะเกิดเหตุการณ์หลากหลายขึ้นที่นั่นเขาก็บอกว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นที่แรง
ถูก เป็น
ฮะ
ที่แรง
ที่รองแรง
แยกตรงนั้นเขาเลยแยกมหาเทพคือ
สี่แยกพอดี
ใช่
มีเทพเจ้าของศาสนาพราหมณ์ฮินดูอยู่เกือบทุกองค์บริเวณนั้นไล่ได้เลยทุกตึก
บริเวณ เหรอ
ทุกตึก
เกสรก็มี
มี
ถูกเกสรมีพระ
ฝั่งเอราวัณก็มี แล้วก็โรงพยาบาลตำรวจก็มี
หมดครับ
เพื่อจะให้เหตุการณ์มันเบาบางลง
เขาถึงบอกว่าพระตรีมูรติจริงๆเนี่ยไม่ใช่เพิ่งจะมามีสมัยเซนจิราธิวัฒน์เป็นเจ้าของนะ
ใช่
ครับ
พระตรีมูรติจริงๆอ่ะ
ครับ
องค์แรกจริงๆมีตั้งแต่สมัยเป็นวังเพชรบูรณ์
อ๋อเหรอ
อ๋
เขาก็เลยเชื่อว่าพระตรีมูรติเนี่ยอยู่ตั้งแต่วังเพชรบูรณ์คุณลองย้อนกลับไปดูตอนแรกพระตรีมูรติไม่ได้มาอยู่ฝั่งนี้นะ
ใช่ฮะ
เมื่อก่อนพระตรีมูรติอยู่ทางฝั่งเซน
อ่าครับ
อ๋อ
ถูก
อยู่
ครับ
ต้อง
ทางฝั่งเซน
แล้วก็ย้ายมา
ครับย้าย
เราจะมันมีฝั่งเซนฝั่งอีเซตันแล้วก็ฝั่งเซ็นทรัลเวิลด์
อ่าใช่
ค่ะ
ฮะ
แล้วด้านหลังเป็น office building เป็น
ครับ
อ่า
โรงแรม
อ่า
ตรงต้นเพลิงเนี่ยมันมาจากทางโรงแรม
ทางโรงแรม
ฝั่งโน้น
เป็นชั้น 8
โรงแรมอืม
ฮะ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยว่าเฮ้ยวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องนี้เกิดขึ้นมากมายแล้วก็บอกเฮ้ย
ครับ
แล้วลองนับวันดูมันครบกี่ปีแล้วล่ะตั้งแต่ตอนนั้นไฟไหม้ไป
อืมถูกต้อง
โอ้
ครับ
โอ้โอ้
มันก็เหมือนทุกคนเอามาบวกคนไทย
ใช่ครับ
ก็บวกกันเก่งเหมือนกัน
บัวแกงฮะ
อ่านข่าวพวกนี้เธอเชื่อเรื่องพวกนี้บ้างไหม
เชื่อบ้างผมเชื่อบ้าง
คนดูเธอเป็นคนหัวคิดทันสมัยเธอมีความเชื่อพวกนี้เหมือนกัน
คือผมมีความเชื่อบ้างแต่ว่าเชื่อในแนวที่ว่าต้อง เป็นหลักศาสนาผมเชื่อว่าเป็นหลักศาสนาแต่ว่าถ้าเป็นความเชื่อที่ไม่มีรากมาเลยเนี่ย
ค่ะ
เออ
บางทีก็อย่างเช่นนะอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเช่นมีโคลนผุดขึ้นมา
อ่า
ค่ะ
แล้วอยู่ดีๆก็ไป
ตักคนดื่ม
ตักกินกันคิดว่ามันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คิดว่ามันมีอะไรอยู่ข้างล่างหรือว่าอะไรแบบนี้มันเหมือนไม่ได้มีที่มาที่ไปอันนี้เราก็ต้องบอกกันว่าต้องเพลาๆแต่ว่าอะไรก็ตามที่มันยึดโยงกับ
อ่า ครับ
เทพเจ้าหรือว่าอะไรก็ตามที่มันยึดโยงกับศาสดาของศาสนาต่างๆอันนี้เรา
ค่ะ
อ่า
ต้องพูดอีกแบบหนึ่ง
ก็ต้องระมัดระวังนะ
อ่าฮะ
ต้องระมัดระวัง
พี่เนาะอ๋อใช่
โอเค
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมรับรองว่าวันนี้แฉ
ครับ
ฉันบอกว่าสงกรานต์ละอยากจะได้ผู้ชายคนนี้แหละมาเป็นแขกรับเชิญของแฉ
อ่า
อ่า
แล้วไหนๆนานๆทีจะได้เธอมาสักทีหนึ่ง
ครับ
อยู่ดำเนินรายการกับฉันแต่เบรกแรกเลยดีกว่า
โหสุดยอดมาก
เอาโอ้โห
อยู่กันยาวๆเลยเหรอ
คุณโชคดีมาก คุณโชคดีมากฮะ
อยู่กันยาวๆ
เอาละฮะ
โชคดีฮะคุณโชคดี
เป็นการ
โอเค
หลอกมาแขกรับเชิญมาร่วมรายการและให้ดำเนินรายการไปด้วยเลย
ใช่ ถูก นี่ดีนะไม่เชิญมาวันเหลือพิธีกรสองคน วันนั้นนี่คือโดนลวงมายิงทิ้งเลย
ถ้าเชิญมา
เอาละครับ
แน่นอน
พูดตรงๆใส่ค่าตัวเป็นแขกรับเชิญแต่ทำพิธีกรด้วย
โอ
ถ้าเกิดมาวันที่มี2คนนะคะพี่
เคโอเค
นี่ทุกวันนี้คุณเล่น
ขา
Facebook ไหม
เล่นครับ
เราจะดู Facebook Live เราจะเห็นแบบว่าเฮ้ยทุกวันนี้มันการหาเงินใน Facebook มันหาง่ายกันเหลือเกิน
ใช่ใช่
อืม
ทุกวันนี้บางคนก็บอกฉัน happy ฮะเพราะว่าวันนี้คุณไปซื้อโฆษณา
อืม
Facebook ซื้อไปเถอะฮะทีวีคุณถูกกว่าแล้วฮะ
ฮะ ถูกต้องค่ะ
เพราะว่า Facebook มันแพงกว่าทีวี
โหเจ๊เหมือนไฮปาร์คเลยอ่ะ
เนี่ย
เหมือนเจ๊กำลังไฮปาร์คอยู่
ฉัน happy สุด
อ่าอ่าอ่า
ช่วงหนึ่งฉันจิตตกโอ้ยกดไปซื้อโฆษณา Facebook เชิญค่ะ
อ่าอ่า
วันนี้ คุณไปซื้อ Facebook ให้ตายทีวีกูก็ยังมีคนเห็นเป็นหลายแสน
นี่ เอาตรงๆนะ
เออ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 
ถ้าคุณแม่ไปนั่ง LIVE ขายโฆษณาใน Facebook ก็ได้เนี่ยว่าให้มาซื้อในรายการแฉก็ได้เหมือนกันนะ
เออใช่ใช่ใช่ก็ได้ก็ได้
เอาอย่างนี้แต่วันนี้
อีกวิธีหนึ่งนะ
คำถามคือแม่ค้าพ่อค้าเยอะกว่าคนซื้อ
อืม อ๋อ
ถูกต้อง
เออใช่ใช่ใช่
ถูกไหม
ถูก
ใช่
แต่เราก็จะเห็นเมื่อก่อนจะต้องแก้ผ้าแก้ผ่อนถอดทีละชิ้นอุ้ยเอาผัวมาแต่งตัวเป็นผู้หญิงบ้าง
อ่า อ่า
อืม
เอาแบบว่าสารพัดขายยาลดความอ้วนก็ต้องขายอู้แทบจะขายตัวทางเพศ
ดูอินเนาะ
ดู
ดูอิน
น้ำหนักแกดีเหลือเกิน
นะ แต่อันนี้ เขาบอกอย่างนี้จัด
ครับ
เป็นการขายของออนไลน์เป็นการสร้างรายได้
ครับ
แบบว่าแรงสุดๆคุณ
อ่า
แล้วก็ได้กลายเป็นช่องทางยอดนิยมเพื่อใช้ขายสินค้า
ครับ
ปกติเนี่ยเราจะเห็นการขายของเนี่ยจะต้องขายอะไรบ้างตอนนี้เราเห็น
ก็จะมีขายเครื่องสำอางบิวตี้ไม่
อ่า
เสื้อผ้า
ว่าจะเป็นเสื้อผ้า
อ่า
อืม
ก็จะมีอาหารบ้างเล็กน้อยแต่ว่าวันนี้ที่มาแรงมากๆเลยนะพูดเลยนะว่า
คือ
LIVE ขายของสดจากทะเล
จริงเหรอ
ถูก แล้วแบบ
รอ
จริง
real time CFCC กันแบบเต็มที่
อ่ะตัวนี้700 บาทอ่ะช่างไป เนี่ยอย่างนี้เลย
เอาอย่างนี้
วันนั้นนั่งดูอยู่
คุณคิดไม่ออกใช่ไหม
เสียเงินไป600 บาทวันนั้น
ผมคิดไม่ออก
คุณคิดไม่ออกใช่ไหม
เออ
ซึ่งตอนนี้โคตรดังเลยจริงๆเขาเดี๋ยวนี้เขาขายปลาเค็มกันกุ้งแห้งกัน
ฮะ
เออมันถึงบ้านเลยไง
ขายนู่นขายนี่ คุณอยากจะดูการขายกุ้งแห้ง
อยากครับ
คุณอยากจะดูการขายปลาเค็มไหม
อยากดู
อยาก
คุณอยากจะดูการขายปลาหมึกไหม
อยาก
ถ้าดูเราจัดกันสดๆที่แฉพร้อมแล้วไปฮะ
เชิญค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่อาสาหารทะเลตากแห้งจังหวัดสะ นี่คือสินค้าจากชาวประมงพื้นนี่คือมิติใหม่แห่งการช้อปปิ้ง มันคือความสุขเล็กๆที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านของพวกแม่สาวน้อยทุกท่านฟังให้ดีนี่คือสินค้าที่ทำเสร็จบอกเลยว่าร่ายจังบอกเลยว่าร่ายจังได้เร่งได้เร่งได้เร่งและวันนี้ถ้าคุณกดแชร์ให้เราแค่นี้ไม่ต้องเสียค่าจะส่งแม้แต่บาทไม่ต้องเสียค่าจะส่งแม้แต่บาทบอกเลยว่าร่ายจังร่ายจัง ร่ายจังร่ายจังร่ายจังแม่ฉันได้กินกุ้งพ่อฉันได้กินกุ้งลูกฉันได้กินกุ้งแม่ฉันได้กินกุ้งเมียผมต้องได้กินกุ้งแม่สาวน้อยทุกท่านครับ
เนี่ย
เป็นไงฮะ
เป็นยังไงล่ะนี่
สุดยอดสุดยอด
เป็น
นี่
เป็นยังไง
ไง
ครับ
สวัสดีฮะ
ยอด
สวัสดี
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
โหแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ขออีกสักครั้งหนึ่ง
อีกครั้ง
ครับ
ก่อนที่จะพูดคุยกันนะฮะ
หนึ่งนะ
ครับ
คุณลองแนะนำทั้งหมดว่าสิ่งที่อยู่ในหน้าโต๊ะของคุณเนี่ยมีอะไรบ้างเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวฉันจะ
อ๋อ ครับ
CFCC เอง
CF หน่อยวันนั้นไม่ได้ CF วันนั้นเสียเงินด้วยกับกุ้งแห้ง600 บาท
เดี๋ยวจะ CF ถูก
โดนแล้วเหรอ
อะ โดนไปแล้ว
โดนแล้ว
เอา
พร้อมแล้วนะฮะ
ครับ
พร้อมแล้วเอาสัก 4-5 เมนู
ได้ครับ
คุณลองดูนะฮะ
ครับ
แอป
ได้ครับ
ต้องซื้อแบบ
ช่างหน่อย
ครับ
พร้อมแล้วไปฮะ
สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่อาหารทะเลตากแห้งจังหวัดสะนี่คือกุ้งแห้งที่เซ็ตบอกเลยว่าร่อยจังเป็นกุ้งแห้งที่ตัวใหญ่มากๆและใหญ่ที่สุดในประเทศบอกเลยว่าไดเรกไดเรกกุ้งแห้งของเรานี้เป็นกุ้งแบบสูตรโบราณและเป็นกุ้งที่ตีเปลือกเรียบร้อยแล้วจะมีรสชาติที่หอมหวานอร่อยมากบอกเลยว่าร่อยจังถ้าคุณอยากได้วันนี้ครับจากราคาปกติขายที่980 บาทแต่ถ้าคุณซื้อเดี๋ยวซื้อตอนซื้อเดี๋ยวซื้อตอนเดี๋ยวจำราคาไม่ได้แป๊บนึงฮะสติ
ต้องนั่งข้างในนิดนึงก่อน
เดี๋ยว สติมาปัญญาเกิดสติเตลิดก็จะเกิดปัญถ้าเราไม่มีปัญเราก็จะมีปัญถ้าเรามีตันเราก็จะไม่มีปัญแต่วันนี้เรามาสร้างปัญญาครับพี่น้องครับผมนะ
เห็นไหมล่ะ ขายของไงล่ะ
นะครับ
คุณฮะที่เขาขายทั้งหมดสวัสดีอย่างเป็นทางการสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบังค่ะ
ครับ
ถ้ามีดนตรีนี่คือ sound แบบขายแบบแรปเลยอ่ะ
คุณเป็นยังไงคุณทำข่าวนี้คุณเห็นยังไง
ใช่ใช่ใช่ สุดยอดนะผมเพิ่งเคยเห็นนะ
ฮะ คุณพูดไม่เห็นใช่ไหม
เพิ่งเคยเห็นครับ
คุณเชื่อไหมว่าบังฮาซันตอนนี้ดังมากดังมากจริง
ครับ
คนดูเป็นล้าน
ๆคนดูเป็นละวันหนึ่งเคยขายกุ้งแห้งได้มากสุดวันละกี่โล
ประมาณ1,000 กว่าโล
1,000 กว่าโล
พันกว่าโล
เนี่ยยอดถุงบอก
เป็นตันน่ะ
ครับ
ไงหมดทะเลเลยอ่ะ
วันหนึ่ งขายกุ้งแห้งได้1,000 กว่าโลเคยขายปลาหมึกอย่างนี้ได้มากสุดวันละกี่โล
โห
ประมาณเกือบพันเหมือนกันฮะ
เกือบพันโลต่อวันนะ
พันโล
ครับ
ปลาหมึกแม่งหมดทะเลก็เพราะบ้านนี่แหละมา
ใช่ครับ
ขายกี่ชั่วโมงครับบังครับ
ก็จะ LIVE ไปเรื่อยๆฮะบางทีก็4 ชั่วโมงฮะเต็ม
โอเค
อ๋อ4
เลย
วันดีคืนดีก็มี
ชั่วโมง
ครับผม
พักดื่มน้ำก่อนแป๊บ
ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
นึงแล้วก็มา LIVE ขายปลาเค็มก่อนตัวละ700 800เนาะ
แต่ตั้งแต่ เริ่มดังมากก็ชั่วโมงครึ่งฮะหมดแล้ว
ชั่วโมงครึ่ง
หมดแล้ว
สินค้าหมดแล้วครับผม
หมดแล้ว
รายได้สูงสุดที่เคยทำต่อวันทำได้เท่าไหร่ครับ
ประมาณหลักล้านครับ
หลักล้าน
ว้าว
ใช่ขายได้ระหว่างวันหลักล้าน
ท่านผู้ชมคิดดูเองแล้วกันว่ารายได้ต่อวันคุณจะต้องไปเปิดตลาดอีกกี่ตลาดกว่าจะได้หลักล้านมาเฮ้ยขายกุ้งแห้งเฮ้ยแม่งล้านหนึ่งฮะ
เออ เฮ้ย
เนี่ย แล้วเข้าใจไหมพี่มดมีคนไปเรียนแบบเขาทำไม่ได้นะเพราะเขามีลูกทีมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ย
มาจากจังหวัดอะไรกันนี่
สตูลครับ
สตูลวันนี้ก็มาจากสตูลแล้วลูกทีมพวกนี้เป็น
ครับผม
friend กันมาตั้งแต่สมัยไหนฮะ
ก็คือไม่ได้รู้จักกันมาก่อนบางคนก็มากันเรื่อยๆฮะผมก็เปิดรับสมัครพนักงานวันนี้ฮะตอนแรกผมก็ทำคนเดียว
เขารับสมัคร
แล้วไม่ไหวเหรอ
ใช่ครับก็ทำคนเดียวก็ไหวฮะแต่ก็มันเยอะขึ้นเรื่อยๆก็เริ่มไม่ไหวแล้ว
ยอดมันเริ่มเยอะ
ครับ ครับเริ่มเยอะก็ได้ก็ชวนคนนี้มาคนนี้คือคนแรกๆที่มา
มือขวา
มือขวาฮะ
พี่เบ้ามาพี่เบ้ามาคนแรกเลยแล้ว
ครับผม ครับผม
ตอนแรกคุณไม่ได้ขายอาหารทะเล
ครับ
ชีวิตแรกของคุณคุณขาย
สมุนไพร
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 ครับ
ยาสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมขาย
แล้วเป็นยังไงฮะชีวิตขายยาสมุนไพร
ก็ขายยาสมุนไพรในช่องทีวีเล็กๆช่องหนึ่งฮะ
เคเบิล
ครับก็เคเบิลทีวีดาวเทียมนะ
แล้วขายดีไหมคะตอนนั้นน่ะ
ก็ขายดีเหมือนกันวันละประมาณ100กระปุกวันนี้
อ๋อ
ก็พออยู่ได้แต่ว่าคือผมก็ไปช่วยเขาขายก็เป็นพนักงานเงินเดือน
ครับ
อ่า
นะครับเดือนละประมาณ 15,000 บาทอย่างเนี้ย
โอเค
แต่ว่าเราก็อยู่ไกลบ้านลูกเมียอยู่ที่บ้าน2 คนใช่ไหมฮะก็เลยอยากจะ
อืม
มีอาชีพเสริมเพราะต้องผ่อนบ้านผ่อนรถต้องสร้างฐานะตัวเองครับผมมันไม่พอก็เลยกลับไปบ้านไปแล้วก็เห็นชาวบ้านเนี่ยนะครับเขาเดินขายของเนี่ยพวกเนี้ย
มันไม่พอ
แต่ว่าพอเขาไปขายปั๊บเนี่ยมันเหมือนกับดูว่าเหมือนไม่มีเกรดอ่ะมัน ไม่มีรสนิยมมันเป็นยังไงคือว่าเอ้ยสะอาดหรือเปล่า
อ่า
ดูมันไม่มีมูลค่า
สุขลักษณ์อะไรไปกับใช่ครับไม่มีมูลค่า20 บาท30 บาทเนี่ยคนนู้นซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างแล้วแต่เดินวันหนึ่งเป็น10 กิโล
อืม
ใช่ฮะนี่ก็คือไอเดียเกิดขึ้นมาว่าเฮ้ยถ้าเราขายในออนไลน์มันขายได้ไหมแต่พอดูไปปั๊บมันก็มีคนขายอยู่แล้วคือขายแบบเปิดเพจธรรมดาแต่ LIVE สดไม่มี
ครับ
เอ
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
อ
LIVE สดไม่มีแต่เพจ
เลยได้ไอเดียจากการ LIVE สดมาขายก่อน
ใช่ครับ LIVE สดมาขายครับผมก็ขายวันแรกก็วันแรกผมตัวผมก็ตังหมดแล้วด้วยนะมีอยู่700 บาทเพื่อนโทรมาจากกรุงเทพ
อ่าฮะ
แล้วก็จะฝากซื้อปลากระตักตัวเล็กๆแต่ผมก็ไปถามเพื่อนเพื่อนบอกไม่มีหมดมีหมึกกระตอยตัวเล็ก
ครับ
ในหมึกกระตอยเป็นยังไงฮะ
อืม
ๆวันนี้
เป็นหมึกตัวเล็กๆอะแม่
มันเป็นตัวมันเป็นหมึกแบบนี้แต่ตัวเล็ก
อ๋อเป็นตัวเล็ก
ครับตัวเล็ก
เนี่ยแม่ที่เขามาทำเค็มๆเนี่ยหวานๆเนี่ย
ใช่ครับ
คุณฟังดีๆนะจุดเริ่มต้นมีเงินอยู่
700 บาท
700 บาท
700 บาท
ครับ
700 บาทซื้อกุ้งถุงเดียวก็หมดแล้ว
ครับ ใช่
แล้วยังไงคุณไปต่อยอดยังไง
ผมก็ไปคุยกับเขา ว่าผมจะขอมาขายก่อนคือมันต้องกล้าเสี่ยงอะฮะ
ครับ
ผมว่าพรุ่งนี้ผมจะเอาตังค์ไปให้เดี๋ยวผมขายคืนเดียวพอกลับมานั่งขาย
ฮะ
LIVE สดปั๊บ ก็ LIVE ไปก็มีคนดูแค่5คน
เออ
คนนั้นก็มีพ่อผมนะฮะมีน้องผม
มีเมียผม
มีผม
แล้วก็ลูกผมอีกคนหนึ่ง
แล้วก็ลูกผมอีกหนึ่งครับผมก็ดู
พี่ว่าปิด LIVE แล้วนั่งคุยกันดีกว่า
ครับผม
เพราะอยู่ในบ้านอยู่แล้วเนาะ
LIVE ครั้งแรก
นะ ครับ
แล้วหลังจากวันเป็นยังไงบ้าง
แต่พอหลังจากนั้นก็ผมก็รู้สึกว่าเดี๋ยวหยุด LIVE ก่อนแล้วกันมานั่งคิดมานั่งดูว่าเอ๊ะเป็นเพราะอะไรผมก็เลยคิดวิธีการว่าคือสินค้าทุกอย่างเนี่ยผมคือชาวประมงผมทำประมงมาเองผมรู้ที่มาที่ไปของมันทุกอย่าง
เออ
โอเค
ผมรู้ว่าปลานี่จับยังไงผมรู้ปลาหมึกนี้ได้มายังไงผมรู้ปลาหมึกนี้ต้องกินฤดูกาลไหนอร่อยที่สุด
อ่า อ่า อ๋อ
ผมก็ใส่ story เข้าไปในเรื่องราวนั้น
อ่ะเช่นปลาหมึกเวลาคุณจะขายปลาหมึกนี่คุณจะขายยังไงอ่ะ
บอกว่านี่คือปลาหมึกของเราเนี่ยคือทำแบบเสร็จใหม่ไม่ผ่านน้ำแข็งจังหวัดสตูลฮะ
จากจังหวัดอะไรทะเลจังหวัด ทะเลสตูลปลาหมึกของคุณพิเศษยังไง
สตูลครับ ใช่ครับมีความพิเศษก็คือว่าไซส์ใหญ่มาก
เออใหญ่มากหมึก
ไซส์
อืม
กล้วยอ่ะ
ใหญ่มากเอาท้องออกมาเลยทำให้มีรสชาติไม่ขมไม่เค็ม
ครับ
นะครับผมเอาตาออกเรียกว่าหมึกเจาะตานะครับแล้วก็เป็นปลาหมึกที่ตักจากปลาหมึกสด
อ่าฮะ
สด
อ๋อ
สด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 ทำให้ได้ร้อยจังได้เร่งนะฮะพอกินแล้ว
<laughs>
นะฮะ
เห็นไหมล่ะ
ครับ
ถ้า
เออ
อยากคือจริงๆจริงๆ
เป็นร้อยจากผู้
แล้วอย่าง
ได้เลขไง
อยากถามเรื่องจังหวะน่ะ
เออ
ว่าคุณรู้ได้ยังไงว่า
มันฝึกกันยังไงอ่ะ
ครับตอนนี้มีคนถามเยอะมากครับผมก็ด้วยความที่คุ้นเคยกันรู้สึกจะว่าคือไปเรื่อยๆมันเอง
คุณรู้ได้ยังไงว่าจะต้องพูดตรงนี้
อ่า
ออกไปเรื่อยๆ
ก็จริงมันไม่ได้ซ้อมกันนะฮะไม่เคยได้ซ้อมกันผมไม่เคยได้ซ้อมกัน
อ๋อไม่ได้ซ้อม
มันมีล็อกของมันอยู่แล้ว
ใช่มันมีล็อกของมันอยู่แล้ว
มองตาก็รู้ใจเหรือเงี้ยครับบัง
อ่า
ใช่ครับคือได้ผม LIVE
นะว่าลงท้ายแบบนี้ต้องไปแบบไหนประมาณนั้น
ใช่ใช่ฮะ แม่ฉันน่ะกินปลาอินปลาอินพ่อฉันน่ะกินกุ้งกุ้ง
แห้ง
เอออะไรประมาณนั้นฮะ
แต่เมื่อกี้เกือบแห้งไม่ทันนะคนนี้
ใช่ฮะ
กูแห้งกูแห้ง
กูแห่
กูแห้ง
แม่นะฮะ
กูแห้งไงเมื่อกี้มันเกือบไม่ทัน
เฮ้ยแต่เมื่อ
ครับ
บังอ่ะ
กี้ดูไปดูมาเพลินมันเพลินไปกับเขาอะ
แล้วก็ต้อง FC ซื้อจะเพลิน
แล้วทุกวันนี้
ครับ
จริงๆ
ของขายเท่าไหร่ก็ขายหมดทุกวัน
หมดทุกวันฮะตอนนี้ผมมารายการที่กรุงเทพก็ให้น้องๆโพสต์ขายแต่ว่าคือมันก็ขายดีไปเลยของมันปริยายคือคนแห่กันไปซื้อฮะเพราะสินค้าของเราเนี่ยเราต้องกินอร่อยก่อน
อืม
ถึงคนอื่นจะกินอร่อยและสินค้าของเราเนี่ยบอกเลยว่าคุณซื้อจากชาวประมงโดยตรง
โอเค
ครับ
ก็เป็นธุรกิจ
นี่แหละ
ท่านผู้
ชุมชนว่า
ครับ
ชมลองดู
อย่างนั้นเถอะ
เป็นวัตถุดิบ
วันนี้ นี่ตอนแรกพวกเขาปฏิเสธ Facebook
ครับ
ครับ
พวกคุณจะไม่ยอมรับสื่ออะไรที่เป็นออนไลน์
ใช่ครับ
วันหนึ่งทำไมพวกคุณจะบอกเอาละเว้ยคนเขาเล่น Facebook กันเล่น Facebook เราเล่นกันบ้าง
ครับก็ต้องลองดูฮะเห็นเขา LIVE ขายกางเกงในกันบ้าง LIVE ขายอะไรฮะ
แหมพี่จะพูดไม่ได้นะของเรากลิ่นแรงกว่าเกงในนะ
ไอ้กางเกงในกันบ้าง ใช่
ใช่
แต่ว่าอร่อย
เนี่
ได้อร่อยกว่า
กว่านะปลาหมึกแห้งเนี่ย
ยยืน
ครับ
ถูกนี่ยืนตรงนี้เข้าใจหมดเนี่ยบุโกะผิดหมดเลยเนี่ย
พี่ไม่ใช่กินฟังดีๆบ้าเหรอ
คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อว่า8
อืม
เดือน เขา LIVE ขายอาหารทะเลนะฮะ
สุดยอด
คุณลองมองย้อนกลับไปที่อำเภอของคุณจังหวัดของคุณตำบลของคุณหมู่บ้านของคุณ
ครับ
มันมีอะไร
ครับ
เรามัวแต่มาบ่นว่าเศรษฐกิจไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดี
ถูกต้อง
มัน LIVE อย่างเงี้ยมันหลอนคนแบบคนก็ซื้ออย่างฉันเมื่อกี้ฟังปุ๊บเนี่ยอร่อยลู่อร่อยลู่เนี่ยกูก็สองแล้วเนี่ย
กุ้งแห้งกุ้งแห้งอร่อยอร่อยเนี่ย
กุ้งแห้งอร่อย
อย่างเงี้ยก็สองแล้วฉันเหมาไปหมดเลย
ครับ
อยากจะบอกว่า8 เดือนที่มานั่ง LIVE ขายสดชีวิตมันพลิกไปยังไงบ้าง
ก็พลิกไปมากครับจากที่ว่าเราไม่เคยมีรายได้อยากจะซื้ออะไรก็เฮ้ย
10 วันก็ 10 ล้านแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะแต่ตอนนี้คือเราอยากจะให้ความสุขกับครอบครัวกับพ่อแม่พ่อผมทำอาชีพประมงตอนนี้ผมให้พ่อขายเรือเรียบร้อยแล้ว
อืม
โอ้ย
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
ครับผมเพราะว่ามาดูแลวัตถุดิบให้ผม
อ๋อ
ขายเรือดูเอาแต่ของแห้งเลย
เพราะว่าพ่อใช่ครับผมใช่ฮะให้คนอื่นไปทำต่อใช่ไม่ต้องออกเรือก็คือเอาของชาวบ้านมาแล้วแต่ว่าเราจะคัดทุกอย่างเราจะชิมกันก่อนเป็น10
คือไม่ต้องออกเรือละ
ปากฮะว่ารสชาติเนี่ยเหมือนกันหรือเปล่า
อ่าฮะ โอเค
ที่เราต้องการชิมก่อนถ้าเรากินอร่อยคนที่เขาซื้อไปก็อร่อย
อร่อยด้วย
อ่าฮะ
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดนะ
คัดสรรของให้ด้วย
คือเวลาเล่าข่าวเนี่ยต้องบอกแบบนี้นะว่า
ใช่ครับ
ฮะ
เวลาเล่าข่าวเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยผมพูดเสมอเลยบอกว่าพ่อค้าแม่ค้าท่านใดก็ตามที่รู้สึกว่าโอ้ทำไมคนไม่มาเดินตลาดเลย
ครับ
อ่า
เศรษฐกิจทำไมมันแย่คือเงินไม่ถึงฉันบอกแบบนี้ว่าบางทีผู้ซื้อไม่เดินตลาดแล้วเดี๋ยวนี้
ฮะ
เดี๋ยวนี้
จริง
นั่งดู
ออนไลน์
LIVE แล้วกดคลิกคลิกคลิกแล้วซื้อไง
ครับ
มันง่ายกว่า
สะดวก
ใช่
แล้วก็ส่งถึงบ้านฟรีเลยเดี๋ยวนี้
ใช่ใช่ใช่
ใช่
คุณฟังดีๆนะฮะเริ่มต้นของเขา
อืม
คนดู5 คน
ใช่
อืม
พ่อหนึ่ง
ครับ
ใครอีก
แม่
เมีย
แม่หนึ่ง
เมีย
เมีย
ลูก
หลวง
แล้วก็ตัวเอง
ลูก
ครับ
สี่
เออคุยกันเถอะ
คนดูคนเดียว คนดู แล้วทำยังไงกว่าที่มันจะฟื้นเนี่ยนานแค่ไหน
ก็นั่นแหละฮะก็ใช้เรื่องราวของมันเล่าบางคนเขาก็อยากรู้ที่มาที่ไปของสินค้าทุกอย่างผมก็เล่าไปเรื่อยๆจนเราก็ปิดการขายให้ได้
อืม
คือสำคัญที่สุดต้องปิดการขายนะวันนี้เรากำลังขายนะไม่ใช่เราเล่าอย่างเดียว
เออ
นะฮะบางทีผมมันเหมือนกับรายการแบบสนุกสนุกเกินไปมันก็มีคนมาเฮฮาปาร์ตี้เหมือนกับเน็ตไอดอลคนอื่นที่ว่าพอมันมียอดคนชมเยอะมันจะขายยาก
เออ เออ
ใช่ไหมฮะ
อ๋อเหรอ
เหมือนหลายๆคนที่ผมเคยฟังมาดังนั้นผมพยายามที่จะกลับมาให้จุดเดิมที่สุดคือให้โฟกัสที่สินค้าด้วยที่สำคัญที่สุด
อ๋อมีแบบนี้ด้วย อืม
จากทะเลสตูลของเรา
ใช่เพราะว่าใช่ฮะชาวบ้านเนี่ยเขาฝากความหวังไว้ที่ผมเยอะมาก ใช่ฮะเยอะมาก
อืม
อืม
คือเขาก็ทำมาจากรายได้ที่เขาแบบ ไม่พอกินพอใช้หรือได้บ้างไม่ได้บ้างตามฤดูกาลตอนนี้คือเขามีรายได้หลักหมื่นต่อวันครับผม
ฮะ สบายสบายเลยเนาะ
โอ้โห
โอเค
สุดยอด
แต่สงสัยว่าทำไมคนดูเยอะมันถึงขายได้น้อยล่ะ
เออ
คนดูเยอะมันไม่ใช่ว่าขายได้น้อยมันขายได้ครับแต่ว่ามันไม่สนุกมันพูดยากครับ
มันคุยกับคน
เดี๋ยวนี้
มันคุยไม่รู้เรื่องมันตอบโต้ไม่ได้
ตอบโต้ไม่ได้
อ๋อเพราะคนมันเข้ามาคุยกับเราเยอะ
คือ ใช่คือ
เพราะว่าบางบอกว่า
อ๋อ
มันบีบ
ล่าสุดนี้มีเป็นล้านๆก็ไล่บอกว่าออกไปเลยไม่ถ้าเกิดใครไม่ซื้อออกไปก่อนมา
เอาดู
อ๋อเหรอ
เอาแต่คนซื้อของก่อน
ครับผมจะ
นั่งดูอยู่เพลินๆชั่วโมงกว่า เนี่ย
ใช่
คนทีมงานมดดำนั่งดูคุณหมด
ถูก
ครับ
เมื่อเช้านี้มือมอสกับบิ๊กส่งมาให้ดูฉันบอกเอามาเลยเพราะว่าไอ้บงไอ้บิ๊กทุกคนดูหมดเลย
ครับ
ใช่
ก็เนี่ย
จริงๆ
ครับ
เสียเนี่ยโดนไป600
นะฮะ
บาทค่ากุ้งแห้งเนี่ย
เอาละ
ทีมงานโดนกินสมุนไพรไปนั่งยิ้มดูเพลินมากเลย ดูเพลินเป็นจังหวะมากเลย
วันนี้ขอบคุณฝากเพจซะหน่อยไหมฮะ
ครับผม ครับผมเพจก็สามารถที่จะเข้าไปได้เลยครับผมที่เพจอาหารทะเลตากแห้งจังหวัดสตูลนะครับเป็นสินค้าจากชาวบ้านเป็นสินค้าที่ทำเสร็จใหม่ทุกวัน
ครับ
เป็นสินค้าที่เราดูแลลูกค้าด้วยคุณภาพด้วยใจเลยสินค้าใดมีปัญหาเราก็เปลี่ยนใหม่ให้ทันทีถ้าเกิดส่งไปแล้วสินค้าพวกนี้มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เพราะเราไม่ใส่วัตถุกันเสียไม่ใส่สารกันบูด
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะมันก็มีโอกาสที่จะเกิดเสียได้เราก็เปลี่ยนให้ใหม่เลยแค่ลูกค้าถ่ายวิดีโอส่งรูปมาอ่ะเสียนะครับบางเราก็เปลี่ยนใหม่ให้
โอเค ดูแลกันเต็มที่
ใช่ดูแลเต็มที่นะฮะเขาก็เลยมั่นใจที่จะซื้อ
เนี่ย
ครับ
เอาใจเราเขาใส่ใจเรา
ใช่ครับผมทำแบบนี้แหละวันแรกที่
สวิตไม
สวิตมา
ผมขายก็ทำแบบนี้ฮะ
ครับ
ครับ
จนคนลูกค้าเขาก็โอ้มัน
ปากต่อปากด้วยแหละ
ปากต่อปากครับผมเขาก็กล้าที่จะซื้อ
ครับ
ใช่ฮะ
วันนี้ขอบคุณมากขอบคุณ
ครับผม
ครับ
จริงๆขอให้รวยๆ
ขอบคุณทีม
ครับ
นะฮะ
บัง
ผมครับ
ขอบพระคุณ
มากนะคะ
ผมครับ
ครับ
ขอบคุณ
ผมครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับผมครับผมครับ
ก่อนไปเบรกเดี๋ยวขอหนึ่งชุดปิดท้าย
ได้
มา
ขอ
ปิดการขาย
ปิดการขายให้หน่อยกับจักรชันแฉของเราค่ะ
สมมติเนี่ยฉันจะซื้อปล
นี่ปลาตัวนี้
ปลา
ปลาอินทรี
น่ากินน่ากินปลา
อินทรี
าจากเนี่ยสตูนี่
อินทรี ตัวเท่าไหร่ตัวเนี้ย
นี่
ตัวนี้ฮะนี่คือปลาอินทรีสายพันธุ์หัวยาวเป็นปลาที่มีรสชาติที่อร่อยมากเพราะปลาแบบนี้เราได้จับจากปลาที่สดเท่านั้นแน่นอนว่าปลาส่วนใหญ่ตามท้องตลาดบางทีเขาใช้ปลาที่อืดแล้วมาหมักแต่เราทำการหมักจากในเรือแม่สาวน้อยตัวนี้ช่างเป็นปลาที่สวยงามมากถ้าคุณได้กินแล้วบอกเลยคุณจะติดใจมากเลยเพราะเป็นปลาที่จะทำให้คุณกินข้าวได้อร่อยมากขึ้น
น่าจะ 2,000 เนาะตัวเนี้ย
แม่สาวน้อยตัวนี้บอกเลยว่าถ้าคุณเริ่มต้นประมูลที่หนึ่ง บอกเลยว่าคุณจะใส่ราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่วันนี้คุณจะได้ปลาที่มีคุณภาพที่ และเราจัดส่งฟรี จัดส่งฟรี จัดส่งฟรี ไม่ต้องเสียค่าจะส่งแม้แต่บาทเพียงแค่คุณกดแชร์ให้เราดิ้งบอกเลยว่าร้อยจังร้อยจังได้เร่งได้เร่งได้เร่งแม่สาวน้อยต้องซื้อปลาอินทรีให้ แม่ฉันอยากกินปลาอินแม่ฉันได้กินปลาอินแม่ฉันได้กินปลาอินพ่อหนูได้กินปลาอินพ่อหนูได้กินปลาอินบอกเลยว่าร้อยจังร้อยจัง
กูเซอร์
ไปเอาตัวนี้เลยค่ะไป
ปิดการขาย
ครับ ครับ
สุดยอดขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากๆครับ
ครับครับครับผมครับครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โห
ท่านผู้ชมฮะวันนี้จัดมาปกติจะต้องเป็นมาดนักข่าวแต่คำถามที่ฉันจะถามจัดว่าสรุปแล้วเป็นเกย์คิงหรือเกย์ควีน
ค่ะ
อ้าว
เบรกต่อไปจัดตอบฮะสวัสดี
ว้าว
เป็นไงฮะแฉวันนี้เด็ดไหมเด็ดพอป่ะอ๋อยังไม่พอถ้าอยากจะเด็ดกว่านี้กด subscribe GMM25 Thailand ฮะ